อ่ะสวัสดีครับ อ่ะ เอฟ ซี พอต้องแลทั่วโลก ท่านผู้ชม นี่แหละครับหมูเจ้าฮูบ่นี่ว่าพอต้องแลสิไปใส่ ไปแบบนี้เนาะ รถคันนี้นี่เป็นรถพ่วงเด้นี่หมูเจ้าเบิ่งแล้วล่ะนี่พอต้องแลกำลังสิไปเอ่อ มื้อนี้ไปในทีมงานไงไปเอ่อไปรับเพิ่น มาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนน้องน้ำเอ่อ เอ่อน้องน้ำชาแนลครับพอต้องแลคนเดิมนุ่มอามบ่ได้มามั้งมื้อนี้เอ่อมื้อนี้ไปซี่ช่อง ปู่ฤาษีกัดเหล็กเบิ่งทางไปลำบากจ้างคักท่านผู้ชม นี่คือรถพ่วงนี่ละรถสไตล์ อันนี้มาเป็นชาแนลเป็นผู้ขับเอื้อย นั่นโดนนี่ครับมาเป็นชาแนลนะครับนะ
ครับขอบคุณครับผม
โดนโดนบ้านยางโดนเด้พอต้องแลสิเลยมาเอ่อถ่ายทำรวมรายการกับเพิ่นนี่ไปท่านผู้ชมไปขอเพิ่นเบิ่งคักๆกันนะปู่ฤาษีกัดเหล็กนี่เมื่อเอ่อกวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปอยากเด็กเราเด้นี่เขาเลิกกันเบิ่เราเด้นี่นี่ครับทีมงาน มาวินชาแนลนี่พาไปเพราะว่านุ่มอามบ่ได้มาก็เลยบ่ได้ว่าทีมงานนุ่มอามไป เนี่ยเป็นหุบเป็นหุบ ถ้าว่าฝนที่ตกบ่ตกนะครับถือว่าต้องแรงเม็ดหนึ่งเดียวเดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งไปเรื่อยอือ นะ นี่แหละครับ เอ่อตามหลังมานี่คือป้าต่อยกับน้องน้ำป้าต่อยคนมีเซียนกับน้องน้ำคุณท่านผู้ชมนี่แหละครับที่รถตามหลังมานี่นี่มันกันซีช่องเท่นี่เพื่อมู่เจ้าคือพูดเดี๋ยวใกล้สิมาวินชาแนลเจ้าจะสิไปเลยทางเดียวเด้อเออเดี๋ยวครับนะห้าลังเรือเออเลี้ยวผิดนะครับ
ย่านอยู่แล้วมันเออมันย่านเนี่ยมันเหมือนเนี่ยมันเกิด
อืมครับครับ นี่ครับว่าผมติดท้ายทำทักเข่าให้ผู้เจ้าเบิ่งคักเออเจ้าว่ามัน รถไฟติ เออท่านผู้ชม มาวินเพิ่นว่าเออที่ที่เรียกคนนี้บ่ได้เดี๋ยวมันสิเลื่อยคนน่ะเพิ่นว่าตา ไฟข่อยคือเป็นสี นี่มานี่แหละครับผมหันเปิดไฟอยู่เด้อ นี่เอา ผมจะท้ายไอ้ทางเข่าไปเบิ้งนี่แหละเออนี่ผมจะท้ายทางมาวินชาแนลทีเดียวไปปู่ฤาษีกัดเหล็กเฮ้ยตามหลังมากกับป้าต่อยกับน้องงามชาแนลเลย นี่เอาพอต้องแลน้ำขบวน โอ้โดนแล้วครับพอต้องแลกับบ่ได้มาเออหาปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับนะอันนี้ก็สั้นแน่ได้นี่แล้วค่อยนางรถเนาะไปอีกมาวินชาแนลบ่ทันหอดดอกครับเออเอาเจ้าเบิ้งไฟฉายข่อย เพราะมันมันสิมีหมองโล่งๆดอกทางเลี้ยวนี่มาวินก็ ที่พื้นมองเลี้ยวครับที่บ่กล้าแล่นแฮงนี่ไปอีกคันเอื้อ อืมมันสิมีมองลวงๆดอกเดี๋ยว อยู่ฝั่งขวามือละวะอ้าวว่าที่นี่ข้างหน้าละมาวินชาแนลนี่ นี่แหละครับอันนี้อันนี้คือทางเลี้ยวครับนี่ นี่ท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งเด้อฝนตกตกนี่นี่ ค่อยๆไปเด้อท่าน นี่ครับเด้อค่อยๆไป เราต้องเรีย เอาคุณ ทางบ่ดีเด้อครับนี่คันบ่ฝีมือนี่ไปบ่ได้เลยเป็นคุณเอานี่มันไม่ใช่เดียวจะสิพาเจ้าเจ้าจะสิพาไปเอ่อปีนทอละงางคือจังแบบไปปูพญาเต่าเด้อโอ้ยอยากขับต่อไปนั่นลงแบบทาสาโลเลยท่านผู้ชมรถพ่วงนี่แล้วอือ ไปค่อยไปเจ้า เอา เอฟ ซี ครับทุกท่าน ช่องมาวินชาแนลหรือช่องป้าต่อยคนมีเซนน้องน้ำชาแนลนี่เบิ้งน้ำกันนี่เนี่ยตอนทุกข่อยสิเข้าไปหาพวกเสียการเลี้ยงเด้นี่ ค่อยไปด้วยเจ้า นี่ครับทางเขาจะว่า คันบ่มีผู้ใดกล้ามาพอต้องแลก็สิเอาพี่ใหญ่ของพอทองแหล่คนเดิมมาเออ
เห็ดออกเลยพอต้องแรงเห็ดออกเลย
แล้ว เห็ดออกติ
แม่นมีคน
นี่แหละครับ
มาไต่เห็ดหลาย
เพิ่นมาหาไต่เห็ดหลายเดี๋ยวนี่เก็บเห็ดน้ำเลยนี่ทวดมือเจ้าไปเก็บเห็ดน้ำคลิปนี่ ท่านผู้ชมนี่แหละครับเจ้าว่าโชคชนบ่เออเจ้าว่าบีบากบ่นี่ครับเด้ออันนี้คือ เพิ่นมาไต่เห็ดท่านผู้ชมเพิ่นมีรถมาจอดอยู่เพิ่นมาไต่เห็ด เบิ่งไล่แน่กับสามันก็ยังว่าขี่รถไทยทำเนาะอือ แล้วครับเนาะเออบ่มีชาแนลเพิ่น เออโอ้เพิ่นเขาก็เปิดไฟอะไรอ่ะนี่แหละครับทางเขานี่นี่ ผมพอต้องแลคนเรือบ่ได้มาโดนแล้วเด้ อันนี้ก็เลยวะบ่ได้ไปหลายงวดเราไปไปกับช่องมาวินกับปะต่อยกันหน้าพอนะ นะครับเนาะอืม ครับเด้อนี่ทางเขาจะว่า อืม กันบ่มีรถมากก็พอต้องแลก็สิอาสาเอา รถพอต้องแลคนเดิมสายลุยเหลียวมาเอ้ยหมุนบูบูกับพวดพวดรถ ครับเด้อนี่นี่ เอาว่านี่เห็นบ่ มันของ ได้โชคได้ลาภไงให้หมู่เจ้านี่มันมันธรรมดาเลยครับ อืม เจ้าว่าได้ยังไงติแต่ละรายการนี่ คุณ สวได้น้อยได้ทางก็ได้แต่ว่ารถบูไปได้นะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิมีจุดพลิกจุดอันตรายอยู่ครับเดี๋ยวผมสิบอกว่าจุดพลิกจุดอันตรายมองใดเนี่ยสิบอกว่าวินชาแนลระวังอยู่ นะครับเนาะจุดอันตรายนะนี่นะผู้ชมนี่แล้วนี่
ใช่ล่ะ
โกนถือมือลงไปนี่
โอ้เป็นหน้าผาแต่พอต้องแล
นี่แหละครับนี่ เบื้องกักคักนี่ไม่มีชาแนลเจ้าใส่ความสามารถเฉพาะตัวท่านผู้ชมรุ่นนะครับเดี๋ยวรุ่นนะครับนี่ผมเออหามนะครับเด้อนี่ผมเคยปีนมาเลยกับมาวินเอาเจ้าเคยมาแล้วเนี่ยครับปาด นี่เจ้าว่าธรรมดาสิ อืม เห็นบ่นี่ อืมค่อยๆนะท่านเบิ้งเห็ดเบิ้งหยังไปน้ำเด้นี่แล้วครับเนาะ เห็ดกำลังออกครับคนมาไต่เห็ดอย่างหลายแล้วย่ำขึ้น เออ เอ้ยเสียงไฟซ้ำเอ่อ เอ่อเพิ่นสู่กัน อืม ยูเครนกับรัสเซียแล้วไฟฉายเพิ่นมาไต่เห็ด ก็รถถังว่ะเอ้า หอมเห็ดหอมกินเห็ดเนาะ นี่ครับนะพี่ ผู้ชมนี่แหละครับข้างๆระว่างนี่นี่นี่ทางเขาสวอเอามาวิ่งเจ้าค่อยๆไปแล้วครับนี่ อ๋อเลยครับนี่ โลกชวนยาขักได้นี่ นี่ละ โอ้ยปูเกิดเล็กคนที่ให้คักๆที่ดอกตรงๆที่ดอกนี่หนึ่งตุลานี่ขันมาลำบากปันนี่เอ้ย น้ำต้นไม้นี่แหละโอ้ยขันบ่ขันใจบ่กล้าจังมาวินชาแนลนี่ก็ทีมงานนุบอามนี่บ่ได้เด้ครับนี่เออพุ่น เออเออโอ้ยพุ่นพุ่นนี่แหละครับ อืมเลิกครับ นี่ พุ่นนี่เขาคุณครับท่านเออมันมีทางเข้าสองทางนี่ไปพ้อกันอยู่นี่ละเบิดนี่ครับเด้อ นี่ละบริเวณ เออสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นี่ ปู่ฤาษีกันเหล็กนี่แหละครับนะมามาหอดมาถึงแล้วกะอ่ะพอทั้งแรกกะอ่ะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอืม
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เอฟซีทุกท่านนะคะ
สวัสดีเอฟ ซี ทั้งสี่ช่องเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีทุกทุกท่านค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ อ่ะ เอฟซีพ่อทองแล
สวัสดีครับพ่อทองแหล่ครับผม
ฮะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มาเป็น channel
บ่เห็นหน้าค่าตาเจ้า
ฮะ
เออ
เป็นบ่
เดี๋ยว
ถ้าปีกายได้พ่อหน้าเจ้า
ใครๆสวัสดีไอ้บูเพิ่นบ่ทันครบเลยบ่ครับ
อืม
เอาบ่ทันอ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแล
เออ
เอฟ ซี หนุ่มอาร์มคนเดิม
อืม
เอฟ ซี มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์เอ่อน้องน้ำ
ค่ะ
Channel แล้วก็
บ่าวแพท
ผู้นี้ผู้หนึ่งเนาะบาวแพ็กผู้นี้ผู้หนึ่งไปทีมงานเราคนเดิม
พ่อทองแหล่คนเดิม
เอ่อเราต้องแจ็คที่ไทย
เออตอกแตกไว้ใส่คือบ่เห็นเพิ่น
รวมทั้งหมดนี่ประมาณเจ็ดแปดช่องครับทีมงานเอ่อหนุ่มอาร์มคนเดิมที่ว่าท่านถึงสิบดอก อืมมูเจ้านี่แหละพอต้องเรียขอกราบสวัสดีงามๆทุกท่านนะครับเนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมนี่เพิ่นว่าเพิ่นเน้นมาเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งทุกทุกช่องเด้
อืมโอ้ย
เอาเร็วกว่าที่นี่
นั่น
ข่อยบอกว่าท่านจบจ่อย
นี่แหละตะพ่อส่วนของท้องแล
บ่ได้เลยหมูเจ้า
เออ ว่าว่าสิมา
สิเฮ็ดหยังก็เฝ้าเฮ็ด
อืมแบบแบบแบบนี้ก็พอ
ว่าสิมาสามคนเอาประกาศมาหนุ่มอามคือเป็นหยังคือบ่ได้มานำ
เฮ้ย เดี๋ยว พอ
เราใหญ่น้ำเฮียนนะบ่
พอพอท้องแลว่าท่านได้รายงานตัว
เออ
เจ้าของมาท่านได้มาไหว้ปูเลยผู้เจ้าไหว้ไป
บัว
ว่าท่านได้กราบไหมท่านผู้ชม
บ่ค่ะ
มากราบปูกันนะ
ครับบุกขาขอโทษขออภัยนะครับเด้อว่า
โอ้ยโอ้ย
ยัง
เอา
เอาประเภทผู้ใด
เอา โอ้ยตกใจเบิด
ประเภทนี้นี่
ฮะ
เห็นอยู่พุ่นดิ ล่มกับบ่มี
เออ
มื้อนี้วันพาบ่ป้าต่อย
นึกว่า นึกว่าน้องน้ำเห็นอีหยัง
ระวังเด้อ
เฮ้อ แมน
มันพาอยู่บ่
วันพระ
บ่ฮู้ น้องน้ำเจ้าให้มีสติ
บ่ได้
โอ้ย
นี่แหละครับท่านผู้ชม คันถ้าไม่เจอด้วยตัวเองจะไม่รู้มาให้มีสติทุกคน
ให้วิ่นจุดเทียน อืม
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ
แต่ว่าเขาว่าย่างนำก้นผู้ใหญ่หมาบ่กัด
อันนี้เรื่องจริงครับ ก็เรื่องจริงเออ
พอต้องแลเราบ่ได้เป็นผู้ใหญ่เราเป็นผู้ซอย
อืม
ติ โอ้
ถูกต้องคือมาวินบาลล่ะเป็นผู้ซอยสิไปหอดผู้ใหญ่ก็บ่ได้เป็นจักเทื่อ
เป็นผู้ซอยบ่ เออเขาให้เป็นอุ้ย
อืม
นั่นพอต้องแลเสียงหยัง เสียงแบบนี้เสียงหยัง
คือ เขาเอ่ยว่าดงใหญ่
เออมีสติเด้อมีสติ
มองดีเขาเอ่ยดงใหญ่ขนาดพอท้องแลมาถ่ายถ้ำกลางเว้น ก็ยังย่านครับสิไปว่าอย่างตั้งขึ้นเนาะครับเนาะ นี่แหละครับอย่าตื่นอย่าท่วงผู้ขาเออปูฤาษี
โอ้ยโอ้ยนั่นนั่นโอ้ยงาไหม้เด้พอต้องแล
สติสติ
หาบุดี
มีสตินะสุคนเด้อเจ้า โอ้ยสาธุ
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะผมก็บ่เลยมาโดนเพิ่นมาเป็นหมู่เพิ่นมาในทีมงานมาวินชาแนลทีมงานนุ่มอามคนเดิมแต่ว่านุ่มอามบ่ได้มาหรอกครับ
อย่าตีอย่าถ่วงผู้ขาเด้อลูกหลานมาอีก
ขอโทษขออภัยนะครับเด้อปู ลูกในบ้านหวานในสวน ทั้งนั้นแหละอยู่นี่ปูฤาษีกัดเด็กนะครับเนาะ
แม่นค่ะ ลูกในบ้านบ้านในสวนปู
บ่แม่นบ่แม่นงาไม้หักบ่พอต้องเรียก
ล่มกับบ่มีบ่แม่น ถ้าพ่อ
ยิ้ม
ถ้าพ่อข่อยอยากมาน้ำหมู่เจ้า
เลยบ่ได้
เพราะว่าพอท้องแลกับบ่ได้มาเอ่อหาปูฤาษีกันเล็กโดนหรอก
โดนแล้วแม่นบ่
แม่นครับ ถ้าพ่อคิดจังไดบูจังอยากให้อยากบ้านน้ำหมู่เจ้าครับท่านผู้ชม มา ปูเอาทีละหนึ่งตุลาคมนี่ จัดให้ทีมงานนุ่มอามคนเดิมมาวินชาแนลถึงนุ่มอามบ่ได้มากอะ ผมคิดว่าเอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านสิเป็นคนอยู่ในเอ่อทุกท่านอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ
แต่ว่าอั่น ขี่รถเข้ามาแหม ขนคิงลุกยาบเลยเดะ มันเลิกเนาะในดงแหม
ก็ถึงบอกแล้วว่า ขนาดย่างสังเวียนนี่ พอท้องแลนี่
อืม
ก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังขึ้นกัน
มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียวมีมือหนึ่ง เกือบใจขาด
หือ
เพิ่นมาเก็บเห็ดผู้ชายเด้
อืม
อยู่ๆกับโพมาบ่ให้ซุ่มให้เสียง
เออ
พอท้องแลนี่
หัวใจล้นตุบเลยบ่
บ่ทันหอดจ้อย
อืม
พอท้องแลมีสติกลัว
อืม
เออคันล้มตุ้มตายแล้ว
อืม
เนาะครับเนาะ
อืม
มา
แต่ว่า
มากราบมาบอกมากล่าวเพิ่นกันนะ
แต่ว่าเขามาในนี่บ่ครับเป็นสาหน่วยใหญ่ข้างหน้าบ่ แล้วก็
เห็นอยู่
เขามามันมันมันเป็นป่าป่าป่าใหญ่ดีพอต้องแล
ครับ
แล้วก็เขามาปุ๊บนี่ คนขี้ลูกหูยากมื้อนี้บ่ฮู้ว่าเป็นจังได เพิ่นว่าอยู่ศาลนี่มีมีคล้ายๆกับว่าเพิ่นเห็นเคยเห็นพญานาคมันแม่นบ่
โอ้เพิ่นว่าแม่นแม่นอยู่เดะเพิ่นเว้าอยู่เดะ
คือเป็นไปได้ครับเพราะว่าเพราะว่าสานี่เพิ่นขุดมาโดนแล้ว
เออเพิ่นโสกันไหม
สาหน่วยนี่
อันนี้ก็ได้ยินแต่หมู่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
โอ้เพิ่นเห็นเป็นพญานาคบ่
อันนี้วันนี้ อืม
เพิ่นว่าเห็นปลาย่างหลายมีคนสิมาสิมาจับปลาในในบ่อนี่ล่ะปลาย่างหลายแต่ว่าจับบ่ได้พอตัว
อืม อืม
อืม
อืม
ให้เจ้าคิดเบิ่ง
เพิ่นสาแมันบ่เพิ่นสาแล้ว
เป็นสายใหญ่ครับที่ว่าเพิ่นขุดเอ่อที่ว่าโครงการของเอ่อทางรัฐนะครับ
หมาย อืม
เออเพิ่นขุด
หมายถึงว่าเพิ่นวิทย์น้ำเพิ่นสาน้ำบกแล้วเ
อืมไปสามนาที
ครับ
พิ่นมาจับปลา
ให้ละไฟไฟไปค่อยจุดเนี่ย
เบิดไฟแล้วบ่
บ่ทันเบิดหมายถึงว่าไฟแข็งเด่นไฟตัวเพิ่มเนี่ยที่เออมันเครื่องเนี่ยนี่
อืม
อือแล้วครับเนาะ
เสียอยู่ครับเพราะว่าพอต้องแลอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ใส่ไม้นำหมู่
แม่น
กันเว้า
อืม
เออโอ้ย
อุ้ย
มีหยัง
อีหยังน้องน้ำ
เออโอ้โอ้ไฟใหม่
อืมคือจังอีหยัง
นี่ล่ะ เห็นบ่
อีหยังมาซ่าข้างหลังไหม
คือมันต้องมีมันต้องมีสตินี่แหละครับ
อืม คือจังอีหยังเศร้าทั้งหลัง
คือคนรุ่นใหม่คือบ่เคยประสบการณ์เรื่องหมู่นี้ต้องมาประสบด้วยตัวเองจังสิฮู้จังน้องน้ำนี่
อืม
เห็นหยังก็ตื่น แต่ว่าพอท้องแลนี่คำสิเว้าเรื่องนี้ที่ปูคุณหารจาดจนว่าจากปวดหัวเศร้าปวดหัว
อืม
นะครับเนาะอือเอาเอาคาราวะเพิ่นกันนะ
แต่ว่า แต่ว่าขอบคุณ เอฟ ซี เด้อเพิ่นเพิ่นได้อัน
อืม
ซื้ออันให้ป้าต้อยไปซื้อพรมมาปูให้ปู่แล้วก็ดอกไม้แจกัน
อ๋อมา
แม่น
เออ
มาถวายให้ปู่ฤาษี
แม่น
เอฟซี
กันเลย
มาถวายปู่
ทางไหนครับ
เอฟ ซี ทางใดเพิ่นก็บ่ได้ออกนามเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นตั้งใจมาเฮ็ดให้ปู่
เออฤาษีก็เรียนดิ
แม่นค่ะ
อ่ะ
โอ้
ปู่ฤาษี
ครับเออนะครับขอโชคได้ลาภครับปู
ก็ขอ อนุโมทนาสาธุ
เพิ่นบ่ได้ถือเลขกับปู่ฤาษีกัดเหล็กแต่ว่าเพิ่นเบิ่งคลิปของป้า
นะครับจ้า
อืม
ต้อยเพิ่นอธิษฐานว่าให้คันลูกมีโชคมีลาภนำ
อืม
เพราะว่าลูกซื้อ ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
อืมครับครับ
อ๋อ
เพิ่นว่าคันคันถือคันลูกมีโชคมีลาภถือลอตเตอรี่ตัวที่ลูกซื้อ
อืม
ลูกสิได้เอาแจกันเอาหยังมาถวาย
มาถวาย
เออแล้ว
วัน
อืม
ก็สิได้
นี้เพิ่นถือเพิ่นถือว่า
เพิ่นถือเพิ่นได้โชคนำ
นั่น
โอ้
โอ้ยขนคิงลุกเลยนี่
นี่แหละครับ
อืม
ทีนี้ก็เลยถือโอกาสทำความสะอาดให้เพิ่นแล้วก็จัดเตรียม
อืม โอ้สาธุโมทนาสาธุสาธุบุญ
ดีครับได้เพิ่นได้สมควรเออ
อนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะขอให้
นำเด้อครับ สาธุ
ครอบครัวของคุณพี่เจริญรุ่งเรือง
เอามาคาราวะบอกกล่าวเพิ่นเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ยมยม
ฮะ
คือเป็นสิ มึงเจ้าเคยเจอบ่นี่แบบนี้ เอาใจ
บ่บ่ออกขอ
มาวินเจ้าเคยเจอบ่แบบนี้
เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกภาษาหยังนี่
ภาษาของเจ้า
ภาษาพญานาคก่อน
เจ้าคือว่าภาษาเออทางเออเรียกว่าเพิ่นทางเอออืม อืมประเทศใกล้ๆเฮานี่แหม
เออภาษาพญานาค
มาวินเจ้ามีสติครับ เอาบอกกล่าวเพิ่นกันนะคาราวะเพิ่นก่อน
สา
สาธุ
ธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาบอกกล่าวเพิ่นกันนะ
สา ธุ สาธุสาธุเด้อพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาเจ้าป่าเจ้าเขา พร้อมด้วย ปู่ฤาษีกัดเหล็กมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลพอทองแลคนเดิมป้าต้อยคนมีเส้นน้องน้ำชาแนลก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้ มีหูแก้วตาทิพย์ผู้มีความเมตตา ลูกหลานมื้อนี้เดินทางมากับเพื่อมาหาแนวทางมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญ เชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านที่กำลังรอชมรอคอยความหวังกับปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้มีอิทธิฤทธิ์หูแก้วตาทิพย์ ได้โปรดโปรดผายให้โชคให้ลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้โชคลาภนี้กลับคืนไปหา เอฟ ซี ทางบ้านสุผู้สุคนและผู้ที่สามารถถวายผ้าหรือว่าอาสนะให้กับปู่ฤาษีกัดเหล็กและดอกไม้พร้อมแก่กัน ก็ขอให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่ และ เอฟ ซี สุผู้สุคนก็มีโชคมีลาภเปิดโชคเปิดดวงเปิดชะตาให้มีแต่ โชคแต่ลาภเข้าหาสุผู้สุคนโดยเทิน
สาธุ
สาธุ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 เด้
ลาภครับ เอฟซีทุกท่านทุกคน
อปู่
เอ่อเสียสละเวลามาเบิ่ง
เออเออเออ
นะครับเนาะ อ่ะผมก็สิขอเอ่อปักธูปตรงนี้นะครับเนาะตรงนี้มันเป็นกระถางธูปคือกันนะอืม
ฟังเด้อปู่เอ้ย แตกสามตัวตรงๆนะ
พอต้องแรกไปเย้าเซียมซี่
ดาราดังค่ะเจ้าเซียมซี่
เออใจจุดเร็วทูบสิ
ตัวเดียว
มา อ่ะท่านผู้ชมมาที่นี่โดนโดนจังมาพ่อมาพ่อหน้าพ่อตากัน ให้โชคให้ลาภมูเจ้าเดี๋ยวบัดที่นี่เนาะครับเนาะโอ้ยของมูเจ้าคือเปียคือบ่หนาคือกันจังของข่อย
ฮะ
อืม
นับ
คือจังสิบ่ครบสิบ
นับเบิ่งกันน่ะ
โอ้ยไม่ได้น้อยเด้อเนาะเออ
เห็นไป ไปดู
อืมที่นั่นเอาไฟแขกไปไว้ในหันหมูเจ้า
เอาไหม อืม
ครับ
งาไม่รู้
เอางางาใหม่ฮักงางาใหม่
งาไม่
ไม่
หน่อยๆนึงหรอก
อืม
ลงกับมีมา อ่ะ คืออ่ะปูฤาษีกันเล็กครับบุนี้ เอ่อทีมงานนุ่มอามคนเดิมแต่ว่านุ่มอามบ่ได้มาส่งเอ่อมาเป็นชาแนลพ่อทองแหล่คนเดิมมาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี เรียกไทยรางวัลใหญ่สามตัวเอ่อให้แก่เอ่อพวกท่านเมื่อประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปูฤาษีกันเล็กครับใหญ่มันเสียชื่อเสียง ระรับผมมาหามาเป็นมูมาจังสีร่วมตัวกันเรื่องสีให้คักๆอืมหมายแรกของเลขสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เชิญครับท่านเอ้า
เอ้า
ไม้แรกออกมาแล้วครับ
คือให้ให้น้องน้ำขาน
อืม
คือคือเซียมซี่ไปอยู่ตักเจ้า
อืม
แมน
ขานให้ท่านผู้ชมคักคักชัดกินชัดชัดกินเกตเอ้าหมายอ่าตัวแรก
อ่า
เอ้ยเสียง
หมายเลขศูนย์ค่ะ
หมายเลขศูนย์ครับ
หมายเลขศูนย์
หมายเลขศูนย์
ปูฤาษีกันเหล็กให้หมายเลขศูนย์สิ
แมนค่ะ
นี่นะครับเนาะ โยนไปใส่ตักน้องน้ำ
หมายเลขศูนย์
อุ้ยอุ้ย
เออเออนั่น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 
อุ้ย เฮ้ย
เอา เฮ้ยเอา
เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเจ้า
แปลก แปลกแปลกแปลก
อย่างครับ
เพราะว่าโยนใส่ตักน้องน้ำเพราะว่าโยนใส่ตักน้องน้ำ มา
ที่บอกเห็นเนี่ย ไม่มีอะไรครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าตัวนี้สิใส่ตักน้องน้ำอีกวะ เอาปูไม้ที่สองต่อจาก ก็ยังไม้เลขศูนย์มาเนาะเอาต่อจากไม้เลขศูนย์มาเอาไปที่สองครับ
แม่นค่ะเฮ้ยเอา
จะเข้าไปห้อง ผ่าได้ด้วยให้ผู้ใดแรงก่อน เอานั่น
ออกมาแล้วครับไม้ที่สอง
ใต้ตาดวงน้ำอีกแล้วเอาขัน ไม่ต้องศูนย์หรือเปล่าหัน
หมายเลข
หมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่ง
ไม้ที่สองหมายเลขหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งคือปูฤาษีกัดเหล็ก
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเด้ออันว่างหันไหม
ถวยโลนมาจะใส่
หวยโลนมากเฮ้ย
เอ้า เสียงอย่างตกใส่หลังคา
เอ้า
ถ้วยถ้วยกระสุนล่ะ
อืม
เดี๋ยว
หวยไหม
เอาถวยมาเบิ่งกันนะข้างหน้า
กระสุน
แม่น
ถวยมาเบิ่งถวยมาจะใส่
แสดงเพิ่นให้แล้ว เอาปู ผมขอหมายที่สามครับต่อจากศูนย์หนึ่งมาจัดให้คติให้น้องน้ำอีหลีชาแนลนี่ให้เพิ่นกันนะว่าเป็นทีมงานปะนี่เอาตัวตัดสินครับปู
โอ้ย
นี่ยัง
เอ้า
แตกเลย ฮะแตก
หวยอีกบ่
สิว่าแตกสามโตบ่พอต้องแล
ฮะ
เข้ามาแตก
อืม
เป็นไปได้ตัวตัดสินมันเอาเลย
แตกแตกสามตัวแท้เลย
เอ้าหวยมาแต่ไสอีกบ่เลย
เอาเอาตัวตัดสินครับ
เดี๋ยวค่อยค่อยมาดูเลขเลขที่ถ้วยหล่นนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมเห็นตัวเลขอยู่ก้นถ้วย
เออ
เอ้า
โยนให้ตักพอท้องแลนั่งตรงกันเดี๋ยวพอท้องแลขาน
อืม
คือเพิ่นเย็บให้ดอกน้ำในศูนย์หนึ่งพอท้องแลตัวเอ่อ ตัวทุกท้ายตัวที่สาม
อืม
ฮ่า
ฮะ
น้องน้ำ
ห้า
หมายเลขห้าค่ะ
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่ง
อย่าลืมว่า
ศูนย์หนึ่งห้านะครับ
ห้า
หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนี่พอต้องแล
นั่น
ศูนย์หนึ่งห้าหรือศูนย์เจ็ดห้าเป็นไปได้นะครับ
อืม
นี่แหละครับมาวินชาแนลนี่เพิ่นห้าลังเทือกับบอกทงกันกับพอต้องแลมาได้เด้
อืม หรือ
ขันมาวินชาแนลนี่
อืม
มีพี่น้อง
พี่น้องหลาย
อืม
เออเรื่องเก็บพี่น้องกันบ่ท่าน
พี่น้องกัน
โอ้ครับครับ
แต่ว่าหนึ่งแยกเป็นปีลังกาเด้อ ปีลังกาปุ๊บเป็นหกปั๊บเลยเด้
หืม
ฟังเอาหมู่เจ้า
อืม
ไป มาที่นี่
บ่เข้าใจ
เอาหนึ่งนี่ถ้ามันตีลังกาปั๊บมันสิเป็นคล้ายๆเลขหก
เลขหนึ่งนะ
อาจเป็นศูนย์เอ่อศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ โอ้ยเอิ้นหาหาเป็นว่าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดห้าหรือศูนย์หกห้า
หนึ่งห้า
เป็นไปได้ทั้งนั้น
เอาสิ คือเจ้าสิมาอธิบายอังซี่นี่ท่านผู้ชมหาผู้เพิ่นอยากศึกษาเรื่องเลข
อืม
ลูกเปิดโรงเรียนไปครับนี่เปิดอยุ่ไสเปิดสอนอยุ่ไสเนาะ
โรงเรียนมาเวียนอยู่
ตามศาลต่าง
อยู่อยู่ไกลๆกับกับศาลครับ
ครับ
เออถ้าไปศาลบางไรนี่มาโรงเรียนเพิ่นสิเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ๆเฮ้ย
งาใหม่พอทั้งแล
เอ้า
เอางาใหม่พอต้องแล
บ่แม่นงาใหม่พอทั้งแลงาใหม่ต้นนี้เออพอทั้งแลแล้วบ่ได้เอามางาใหม่
บ่งาใหม่ฮัก
ร่ม
มานำ
แต่ว่าบ่มีลมเด้
กับบ่มี เรียกว่าเฮาบ่ได้ต้องเฝ้าไปเรียกทุ่มไปหมดไป
เออเออเออ
บ่ได้เฝ้าเก็บของเลย
เลขธูป
เลขถูก
ร่มกับบ่มีอันนี้เงียบสุดแล้ว
เลขถูกไหมมาแล้วพอทั้งแล
เลขธูปใบเบิดแล้วบ่
มันเบิดพาผมท่านผู้ชมเพิ่นไปเบิ่งคักๆเอา
เดี๋ยว
เลข
เราก็มาดู
เลขเซียมซี่
เลขก้นถ้วยด้วยกัน
เลขเซียมซี่นี่คือ
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าครับเออบอกท่านผู้ชมเพิ่นให้ฮู้ครับครับเนาะ
ศูนย์หนึ่งห้า
ครับ
ค่ะ ค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เบิ่งเลขธูปเสร็จกลับเลยล่ะเป็นจังไดดอกบ่เป็นตาอยู่
แม่น ไปค่ะท่านผู้ชม
มามาที่นี่ เดี๋ยว
หึ
กำลังสิอธิบาย
ว่า
ว่า
คือพอทองแลมาเป็นทีมงานคือขันช่องพอทองแลคนเดิมนี่สีมีเป็นขั้นตอนคือมีสีมีสามตัวสองตัวอันนี้นี่ช่องลูกอามคนเดิมทีมงานของเพิ่นทีมงานใหญ่เพิ่นนี่พอทองแลมารวมเพิ่นว่าว่าหาตาหลายดอกพอนะแม่นอยู่แล้วพอนะอ่ะจัดไปนี่เห็นบ่
แม่น
เฮ้ยเออทำไมเรียกถูกตัว
อืม
ไปเห็นผู้เจ้าเป็นเศรษฐีไว้ไว้นี่
ไปครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ
ไปมาที่นี่หมูเจ้า
ท่านผู้ชม
ไปเบิ่งน้ำมูเพิ่น
เลขทูป
ผมเห็นพ่อทอง
เดี๋ยว
เนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะ
แหล่แล้วผม ผมนึกว่าหมอลำเพิ่นมา
ว่าเลขธูปกับปู่ฤาษี
เพิ่นมาขอเลขเนาะครับท่านผู้ชมโอ้ยสุดเป็นเหลี่ยมเลยครับ
มาหา มาขอโชคขอลาภน้ำปูฤาษีกันเลยครับบ่ได้มาแสดงอีหยังดอก
อนุโมทนาบุญกับ
อือ ไปไปเบิ่งเข้าบัดที่นี่
เพิ่นมาผมก็ค่อยค่อยนะครับค่อยพอยานเพราะว่าเพิ่น
คุณพี่เนาะค่ะเนาะ บ่ได้เอ่ยนามเนาะค่ะเนาะ
พลังเสียงเพิ่นหลาย
จ้ะเพิ่นได้
ก็ว่าเป็นหมู่ตัวเนาะ
มีหมู่
ไป
หลายคน
นำ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับว่าเพิ่นสิให้ตัวใดปู่ฤาษีกันเด็กนี่
ขอให้ครอบครัวเพิ่น
โดดๆจากมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะหนึ่งตุลาคมนี่แหละหมู่เจ้า
คน
ของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะ
ศาลเก่าเพิ่น ขยับขั้วยังแห้งเลยพอต้องเรียน
อ้า
สามแปดค่ะท่านผู้ชม
โยกยังแห้งเลย
พอต้องเรียนบ่เคยเจอเด้แบบนี้
เจ็ดสามแปดค่ะท่านผู้ชม
โอ้ว่า มีหยังมาต่ำมาส้นบ่
บ่ฮู้
แต่ว่าบ่เห็นเด้เนาะบ่มีหยังเลย
แต่ว่าศาลนี่นี่โดนเลยนะครับ
โปรดใช้
แต่ว่า
นี่แหม
วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แต่ว่ารู้สึกว่าสิสิพังแหล่บ่พังแหล่แต่ว่าบ่พังจักเทื่อแหม
เลขทูบนะ
เออ
อืม
คะที่
เอา
เอาเฮ้ย
นั่น
ขอสาร
เอาแล้วต้นหน้าต้นตาเลยมาวิน
เฮ้ย
ผ้าพื้นเก่า
เฮ้ย
บ่ล้มเด้นี่
ต้น เออ
นี่แหละครับเห็นบ่ครับ
บ่มีลม
ผ้าผืนนี่ยังได้ปลิวมาใส่ต้นหน้าต้นตาครับท่านผู้ชมนี่แหละครับก็เห็นพร้อมกันอยู่ซี่ล่ะ
โอ้ย
ยังแม่
ผ่าอยู่ดีๆผ่าปิวมากผ่าพื้นนี่
เออ ต้นหน้าต้นตาเลยครับ
เออ
นี่แหละครับเอออันใดก็ซ้ำเออกลางค่ำกลางคืนนั่น
เฮ้ย น้องน้ำ
เฝ้าเบิ่งเด้อ
น้ำขาดมากเลยนี่น้ำ
บ่รู้
เฝ้าเบิ่งลงน้ำอย่าไปเจ้ามีสตินะ
ดีนะเปิด
โอ้
เออเข็นล่มไปซื่อๆหลายคนแล้วเด้ครับขันบ่มีเออสติ
ไม่แมนแมนแมนตั้งสติ
เออมาคันคันเออเจ้าที่เฮ็ดแบบนี้
ตั้งสติเนาะค่ะ
เดินเดินเดินครับเด้อไปเออพักอะไรเบิ่งเจ้านี่ครับ
เดี๋ยวไปซ่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวไปดู
นะท่านผู้ชม
ดูเลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะเก้า เจ็ดศูนย์
นี่แหละครับเออคือ เดี๋ยวมาเบิ่งโดนๆจังมาหาเพิ่นท่านผู้ชม
หวยล้นน่าจะใช้บลูค่ะ
โดนๆจังมาหาเพิ่นนะครับเด้อ
สองศูนย์
เก้าหก
ปู่ฤาษีกันเหล็กนี่ล่ะ
สี่ห้านะคะ
กับปู
เลข
ทุกคน
ฤาษีกัดเหล็ก
ธูปเจ็ดสามแปดนะครับ
คือแวนแวนนี่หนีมาโดน
เจ็ดสามแปด
แต่ว่า
นะครับเลขธูป
อยู่นี่เนาะค่ะบ่แน่เด้อสิเป็นเลขไทยก็ได้
อ่านแล้วนะครับ
เก้าศูนย์เนาะ
เฮ้ย มันหยังกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นนั่น
ก็ลองสิซองเบิ่งเลขอยู่ถาดนี่แหม
บ่
เอาละบัดที่นี่ท่านผู้ชม
กำลังส่องมึงนี่ทูบที่พี่เด้
นี่นะครับเกิดเหตุระทึกจังสีเฝ้าเบิ่งเด้อแบบนี้ ปู่เออฤาษีกันเหล็กครับอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขา
สาธุเด้อ
เอ่อ
หนูหนูออกจากนี้บ่
ทีมงาน เอ่อผู้ขามาดีมางามนะครับเนาะเพื่อให้โชคให้ลาภเราเฝ้ากลับไว้เออเฝ้าพาดเบิ่งเรากลับ บ่ได้เด้นี่อยู่โดบ่ได้เด้นี่มันเป็นลักษณะแบบนี้
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งเลข
เฝ้าเบิ่งเดี๋ยวพอต้องเลีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา มันเป็นจั่งซี้เนาะ
เอาแล้วท่านผู้ชม
โอ้ย
สาธุเด้อปู่อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อลูกหลานมาอีก
ปาด แบบนี้ก็มีที่นี่
หลานมาขอโชคขอลาภ
จะมีเห็นขักเห็นแหน่เนาะพอต้องเลียก็ได้
พาท่านผู้ชมดูตัวเลขตรง
เพิ่นก็นะ มีหยังบ่
ก่อนนะครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
บ่มีหยังนี่
เลขธูปกับปู่ฤาษีกัดเหล็ก
น้องรามเจ้า ระวังเด้อครับ
งวดของวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ขอให้
เออ เจ้าเจ้ามีสติ
เอฟ ซีทุกท่านโชคดีเนาะค่ะ
นี่แล้วค่ะบ่ได้บ่กล้าย่างไปไสเลยว่าสิไปส่องเบิ่ง
เลขธูปที่ออก
มาอยู่ใกล้พอต้องแลนี่
เลขทะเบียนรถ
เลขคน
สาม
เฮ้ย
ช่วย
แปด
ทะเบียนรถหยัง
เจ็ดสามแปด
ทะเบียนรถที่เรา
สองศูนย์
หรือเจ็ด
ขี่มา
สอง
สาม
เด้
สี่
เก้า
โอ้
ท่านผู้ชม
ว่าสิไปส่อง
เลขแปด
สองศูนย์
ไอ้เอฟ
คือ
ซี
สอง
เลขเก้า
เบิ่ง
สี่ห้า
ที่เอากระเพรามันไปส่งให้เบิ่งไป
สาม
ไปเพิ่นเดี๋ยว
เจ้าสิกล้าไปบ่ล่ะบัด
เป็นจังสิบ่กล้าคันเรียนมาหาว่าต้องแลนี่ห้องแห้งเด้อ
อ่า
ท่านขอให้
ไปเพิ่นบอกเพิ่นบ่ว่าหยังดอก
เอฟ ซี
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
อือ
ลำลำรวยๆ
วิจารณญาณในการ
ครับนะ นี่เดี๋ยวไปเบิ่ง
เฮงๆรวยๆไปนำกัน สาธุเด้อปังๆเด้อปู่เอ้ย
นี่ไปเบิ่ง ปู่ฤาษีกันเหล็กนะครับเด้อท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่ฤาษีกัดเหล็ก
อันตัวไหนครับมาต่อยเว้าเว้าเว้าเสียงดังๆกันนะ
ฮะ เจ็ดสามแปดหรือว่าเจ็ดสามเก้าเพราะว่า
อืม
แปดคือเป็นคือเลขเก้า
ที่เกตสามแปดหรือเกตสามเก้าพลังปะต่อยเพิ่นเห็น
ค่ะ แม่นค่ะ
ต้องเสียเพิ่นครับเพิ่นตาดีก็พอต้องเดินพ้นแลนี่เอาเกตสามแปดหรือเกตสามเก้าพลังเพิ่นว่า
ก็ได้นำข้าวหมากคำพูก็ได้ผลไม้มาถวาย
นี่นะครับ
เก้า
เนาะค่ะเนาะก็มีแจกัน
เก้าหกเจ็ดกับสี่สองนะครับเก้าหกเจ็ดสี่สอง
ก็ได้ซื้อพรมนี่เนาะค่ะมาปูให้
อันนั้นคือเลขหางประทัดบ่ครับ
เลขหางประ แมนเลขหางประทัดเก้าครับผม
แม่น
อ
ต้องแรก
โอ้ยืโอ้ยตกใจ
มเดี๋ยวหางประทัดเก่า
ยืน
ครับนะ
อยู่ผู้เดียวด้วยค่ะ
นี่เนาะค่ะสาธุปังๆเด้อปู่งวดนี้
ดีนะครับท่านผู้ชม ให้เบิ่งเอาบัดที่ดีกะ อ่ะสิพาบูเจ้าไปเบิ่งจะเข้าจากวางจะเข้ากันนะ
นี่ครับเลขตรงนี้มาทุกครั้งก็จะเห็นทุกตัวเลยนะครับท่านผู้ชม
นี่นะครับเด้อ
แม่น
เก้า
อืม
แต่ว่าท่านผู้ชม
ศูนย์ เก้าศูนย์
เบิ่งบริเวณรอบๆนี่ก็บ่มีหยัง
เอาเกตสามแปดนะครับเด้อ
แต่ว่าเงียบเงียบค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเออคือเกตสามแปดบ่ต้องเลยเห็นเป็นเลขทูบแล้วครับเนาะนี่ครับเด้ออ่ะตรงนี้
ก็เป็นหกศูนย์นะครับ
เอฟซี
ลมก็บ่มี
เฮ้ย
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 เนี่ย นกบ่นกบินบ่
บ่รู้
ท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อน ทองแล้วเจ้า
เฮ้ย
ครับ มีอย่างนี้นี่
มันเป็นหนู
จาดกดตรงเรียอย่างขักเลยท่านผู้ชม พอแล้วบ่ไหวแล้วแบบนี้ผมขออนุญาตบาดคำผมมาเบิ่งเลขถูกพาพนุเบิ่งคือบังหันเอ่อเกตสามแปด เอาพ่อไปเฮา อยู่เราไป
ค่ะท่านผู้ชม
ไป
ค่ะ
อยู่เราไปไป
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพ่อซ้ำนี้นะคะ
ลา ครับ โอ้ท่านผู้ชมเอาซ้ำนี้แหละครับบ่ได้โดนๆจากมาหาเพิ่นไปนี่ ให้ผู้เจ้านอนหลับฝันดีคงจะไปไหนคงใครยายมีมื้อนี้เฮงๆรวยๆสวยงามพ่อครับหลบเขาสวัสดีครับไปเราที่สวัสดิ์ไปบ่ต้องเรียกเจ้าเฮียเตะสาๆเลย